มือผม ตันดวง สิบมือสิบมือสิบมือแม่ยิ้มลาเรื่อคือลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมจน สิบมือผมเหลือใจ ไม่ขอดิ้นรนให้คุณขายลูกติดจากมาแล้วไม่จะลาจอจงหอนวอละงองอนหลับคิด หากคุณเคยให้คุณใจผมจึงต้องการแก่กินมาถูกกินถึงตายหมดคนขายแม่ยายยังอยู่ให้มาดูห้องที่แท้ก็มา อาสิบมือสิบมือมือแม่ยิ้มเลยก็คือลงคอ คุณพ่อครับผมแย่ คุณแม่ครับผมใจ ตัดสิน เงินผมเหลือทนไม่ขอดิ้นรนให้คุณขายลูกติด